สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอ่านดวงสไตล์ตั๊กแตน ช่องที่จะทำให้การดูดวงไม่เครียดอีกต่อไป และได้รับกำลังใจดีๆกลับไปในทุกๆวันนะคะ วันนี้จะพาชาวลัคนาราศีเมษหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 มีนาคม ถึง 21 เมษายน เข้าสู่ดวงรายเดือนประจำเดือนพฤษภาคม 2565 นี้นั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่านะคะ ทางด้านโหราศาสตร์สากล และทางด้านไพ่ทาโร่ต้องการแนะนำหรือบอกอะไรชาวลัคนาราศีเมษ ประจำเดือนพฤษภาคม 2565 นี้บ้างนะ ในด้านโหราศาสตร์สากลในเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีเมษบอกได้ว่ามีดาวเข้ามาสเตเลียมในเรือน 12 ทั้งสิ้น 4 ดวงนะคะ ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ย ได้พบเจอเรื่องราวที่ไม่เคยเจอ ได้เรียนรู้ศาสตร์ที่ไม่เคยคิดว่าจะไปเรียน นะ การเปลี่ยนแปลงความเชื่อ ความสุข และความสัมพันธ์กับคนรอบข้างกำลังจะเปลี่ยนไปในทางที่ดี ได้พบเจอเพื่อนใหม่ สังคมใหม่ เมื่อดาวพลูโตเดินถอยหลังในวันที่ 1 พฤษภาคม ส่งผลให้การเงินของชาว ลัคนาราศีเมษมีเรื่องราวให้ พลิก จากดีกลายเป็นแย่ จากแย่กลายเป็นดี หมดหนี้หมดสิน ดังนั้นเนี่ยขอให้ระมัดระวังรอบคอบเรื่องการเงินให้ดี บางท่าน นะคะ ได้รับมรดกจากบุญเก่ากลับมาช่วยเหลือคุณอีกด้วย เมื่อดาวพุธนะเดินถอยหลังในวันที่ 10 พฤษภาคม จะส่งผลให้การเดินทาง การเจรจาติดต่อประสานงานต่างๆ ล่าช้าออกไป เอกสารผิดพลาด อุปกรณ์สื่อสาร เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ ต่างๆนะ ก็ระวังนะจะมีปัญหาขัดข้องได้นะคะ ยานพาหนะต้องซ่อมแซม สุขภาพโรคเก่ากำเริบอีกด้วย ขอให้มีแผนสำรองและหมั่นออกกำลังกายดูแลสุขภาพให้ดีจนกว่าจะพ้นวันที่ 4 มิถุนายนไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทางด้านไพ่ทาโร่นั้นต้องการแนะนำหรือบอกอะไร ชาวลัคนาราศี เมษในเดือนพฤษภาคมนี้บ้างนะ ในเดือน พฤษภาคมนี้ของชาวลัคนาราศีเมษมีไพ่ Major Arcana มาทั้งสิ้น 1 ใบนะคะ เป็นไพ่ Empress นะ บอกได้ว่าคุณจะต้องมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับแม่กับ เรื่องอาหารการกินความเป็นอยู่มากขึ้นนะคะ ตัวคุณเป็นไพ่ The Queen of Wands นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีเมษบอกได้เลยว่า คุณมีไอเดียจินตนาการความคิดสร้างสรรค์ การออกไปพบเจอผู้คนเยอะมากๆนะ การใช้ทักษะความสามารถของคุณ ความเป็น perfectionist เนี่ยค่อนข้างที่จะสูงนะ ในเดือนนี้มีไพ่ธาตุน้ำมาทั้งสิ้น ใบที่ 1 เป็น Eight of Cup 1ถ้วยนะคะ ใบที่2เป็น Page of Cup ใบที่3เป็น Knight of Cup และใบที่4เป็น Three of Cup นั่นเองนะคะ เท่ากับว่าจากไพ่10ใบมีไพ่4ใบเนี่ยก็บอกได้ว่าเป็นธาตุน้ำก็บอกได้ว่าเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีเมษค่อนข้างที่จะมีความใจเย็นมากขึ้นนะคะ แล้วก็เข้าอกเข้าใจผู้อื่นมากขึ้น มีความเป็นแม่ที่สูงมากขึ้นด้วยนะ เดือนนี้ของชาวลัคนาราศีเมษนะคะ เรื่องการงานของคุณนะจะได้รับโอกาสใหม่เข้ามานะคะ ได้พบเจอเพื่อนใหม่สังคมใหม่อย่างที่บอกนะ Three of Cup มาเนี่ยก็จะต้องได้รับความช่วยเหลือจากผู้อื่นมากขึ้นนะคะ เป็นบุคคลที่เขารักและเคารพในตัวคุณนะ ผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงจะคอยช่วยเหลือคุณมากขึ้นนะคะ หรือว่าเป็นเพศหญิงเนี่ยที่จะช่วยเหลือคุณมากกว่าเดิมนะ บางท่านเนี่ยเข้าไปได้เจอเด็กเด็กทำงานร่วมกันกับเด็กๆนะอยู่ ดูแลอาหารการกินการทำงานมากขึ้นนะคะ ข้อควรที่คุณจะต้องระวังเกี่ยวข้องกับเรื่องการงานนะคะ คืออารมณ์ที่บางทีคุณจะต้องไปโต้แย้งกับคนอื่นนะ พยายามเอาชนะกันอันนี้นะคะ ความเป็นห้าไม้เท้าเนี่ยคิดอะไรที่ไม่ตรงกันนั่นเองนะ ก็เลยทำให้แอบไปทำอะไรลับหลังนะคะ ให้ระวังการถูกจับได้ด้วยนะ พอเขาบอกว่าอันนี้ไม่ได้อันนั้นไม่ได้ คุณแบบเชื่อฉันจะทำนะคะ แล้วพอคุณไปทำแล้วเกิดผิดพลาดขึ้นมา ต้องยอมรับผลด้วยนะคะ เดือนนี้ของชาวลัคนาราศีเมษสิ่งที่คุณต้องมีคือความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ ความเป็นไพ่8เหรียญคุณต้องฝึกฝนทักษะต่างๆ ที่คุณต้องการจะสำเร็จอะให้เต็มที่นะคะ อย่างแบบเรียกได้ว่าทุ่มเทมากๆเลยนะ อย่าขี้เกียจนะคะเนี่ยอย่าขี้เกียจความที่มี9ถ้วยมาเนี่ยคุณอาจจะขี้เกียจไพ่ธาตุน้ำเยอะนะ ปกติแล้วชาวลัคนาราศีเมษคุณไม่ค่อยขี้เกียจคุณเป็นไฟคุณจะ alert คุณจะทำทุกอย่างหมดเลย แต่เดือนนี้กลับเป็นขี้เกียจอยากอยู่เฉยๆนะ แล้วมันจะไม่สำเร็จนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วต้องปรับทัศนคติใหม่นะคะ เงินของคุณจะได้มาเนี่ย9เหรียญต่อเมื่อคุณขยันนะ เพราะฉะนั้นแล้วลุกขึ้นมาทำให้เต็มที่นะคะ งานที่เกี่ยวข้องกับการความสวยความงามนะ การพัฒนาบุคลิกภาพให้ผู้อื่นนะคะ เสริมสวยอย่างเงี้ยทำได้นะ ดูแลผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ อาหารการกินคุณทำได้เลย ถ้าคุณชอบนะชาวลัคนาราศีเมษถ้าใครมีทักษะด้านการทำอาหาร เดือนนี้บอกได้ว่าการทำอาหารของคุณจะรุ่งนะคะ แล้วก็ ดังไปได้ไกลจากการที่แนะนำให้กับผู้อื่น บอกกันปากต่อปากด้วยนะออเดอร์คุณจะเข้ามาเพียบเลยนะคะเพราะฉะนั้นหมั่นลงสื่อออนไลน์แล้วก็ทำด้วยใจที่รักจริงๆไม่ขี้เกียจแล้วคุณจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี งานของคุณจะสำเร็จไปได้ทุกอย่างนะคะ ต่อมาในเรื่องการเงินเดือนนี้บอกได้ว่า ชาวลัคนาราศีเมษการเงินของคุณค่อนข้างที่จะมีเยอะมีเพียบพร้อมบางท่านถูกหวยด้วยนะ บางท่านถูกหวยบางท่านได้รับเงินก้อนโตนะคะเนี่ยเป็นเงินที่คุณรู้สึกว่าคุณได้มาแล้วคุณสบายอ่ะ มีเรียกได้ว่าเป็นเศรษฐีขั้นต้นเลยนะคะเศรษฐีในแบบที่คุณรู้สึกว่า คุณสบายได้เลยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าคุณคิดที่จะ เสี่ยงโชคอะไรนะคะลองเสี่ยงโชคเบอร์แม่นะคะ หรือว่าผู้ใหญ่ที่ คุณเรียกว่าอะไร นับถือก็ได้เนาะ บอกได้ว่าก็ให้ระวังนะคะถ้าคุณมีมาเยอะเนี่ยก็จะมีคนที่เข้ามา ขอหยิบยืมคุณแล้วก็ชิ่งหนี ได้นะคะลูกหนี้ไม่คืนเงินนะถ้าเกิดท่านไหนเป็นหนี้อยู่กรุณาอย่าหนีหนี้นะคะเพราะว่าเขาจะตามคุณไปตลอดและคุณจะอยู่แบบไม่มีความสุขนะคะแต่กลับกันถ้าคุณไปเจรจาติดต่อกับเขาว่าในเดือนนี้คุณยังไม่พร้อม เขาจะช่วยเหลือคุณอย่างเต็มที่ในแบบที่เขาสามารถช่วยเหลือคุณได้ นะชาวลัคนาราศีเมษแต่บอกได้ว่าในเดือนนี้คุณสามารถหมดหนี้ได้นะคะเงินก้อนที่รออยู่จะได้รับ นะเงินก้อนที่รออยู่จะได้รับนะคะจากความพยายามของคุณเองที่ไม่ เรียกว่าอะไรไม่ปล่อยผ่าน ไปตามเรื่องตลอดเวลา นะ ต่อมาในเรื่องสุขภาพของชาวลัคนาราศีเมษในเดือนนี้นะคะก็บอกได้ว่าให้ระวัง น้ำหนักขึ้นนะคะจากความอ้วนการกินอาหารที่อร่อยขนมหวานต่างๆนะแต่ไม่ออกกำลังกายออกเป็นพักๆเหนื่อยและเลิกอย่างเงี้ยนะแทนที่ว่าน้ำหนักจะลงนะคะกลายเป็นว่า มันไปสะสมพลังงานที่มากเกินไปจนทำให้ชาวลัคนาราศีเมษมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นได้ อย่างแบบไม่รู้ตัวเลยนะ แต่ถามว่าคุณมีความสุขไหมคุณมีความสุขนะเดือนนี้บอกได้เลยว่า enjoy eating มากค่ะ เต็มที่ทุกคนเอาของกินมาให้คุณออกไปเจอเพื่อนฝูงเพื่อนฝูงก็ให้ พาไปกินอาหารดีๆได้รับเรื่องราวดีๆสิ่งดีๆได้ของตอบแทนเป็นของที่ดีอย่างเงี้ย นะจากคนที่รักและนับถือคุณนี่แหละนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็ รับเอาไว้แล้วก็ออกกำลังกายแล้วกันเนาะแบ่งเป็นมื้อๆก็ได้นะคะ ต่อมาในเรื่อง ความรักของชาวลัคนาราศีเมษในเดือนนี้ นะคะบอกได้ว่า คนโสดนะคุณจะเป็น เดือนที่เสน่ห์แรงมากๆนะ พบเจอเพื่อนใหม่สังคมใหม่นะคะ จากการที่คุณออกไปปาร์ตี้ออกไปสังสรรค์ไปเจอเพื่อนฝูงวงสังคมต่างๆนะทำให้ ความที่คุณอ่ะเป็นคนที่ทรงเสน่ห์อยู่แล้วนะคะ ราชินีไม้เท้าเนี่ย Queen of Wands นะ ก็ จะทำให้ได้ เรียกว่าอะไร ดึงดูด คนเข้ามา ชอบมารักคุณได้ง่าย และยังมีความเป็น Empress เข้าไปอีกนะคะ ความสวยความงาม คุณจะเป็นที่น่าจับตามองมากขึ้นนะ ไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชายนะคะ มีไพ่หนึ่งถ้วยด้วยก็บอกได้ว่าคุณมีสิทธิ์ได้เริ่มต้นความรักใหม่ในครั้งนี้ นะ ได้เริ่มต้นแน่นอนถ้าคุณเปิดใจนะคะ เนี่ยมี Page of Cups คนนี้จะเป็นคนที่เด็กกว่า แต่ก็ต้องระวังเด็กมาหลอกด้วยนะ ชาวลัคนาราศีเมษคะบางคนโสดแล้วอะเชื่อใจเด็กเขามาอ้อนมา เอาอกเอาใจถูกจุดพอดี ให้เงินเขาไปสุดท้ายเขาหนีนะคะ กลายเป็น เป แล้วไม่ได้จับมือ ไม่ได้จับแขนไม่ได้อยู่ด้วยกันแบบนี้นะคะ ก็ขอให้ระวังให้ดีนะ ก็เรียนรู้กันไปนะคะ เพราะว่าคุณยังไม่ตัดสินใจที่จะคบใครหรอก อย่าเก็บเอาไว้ทุกคน นะ คนโสดของชาวลัคนาราศีเมษส่วนคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็เช่นกันนะคะ คุณก็ยังไม่ตัดสินใจเลือกใครนะ เพราะว่าคุณยังรู้สึกว่าคุณอยู่แบบนี้ คุณก็มีความสุขดี คุณยังไม่พร้อมที่จะผูกมัดกับใครนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว คนคนนี้ถ้าเขาไม่สามารถเข้าไปนั่งในใจคุณได้จริง ๆ ชาวลัคนาราศีเมษคุณจะไม่พัฒนาความสัมพันธ์ไปกับเขา นะ เผลอๆเนี่ยบางทีอ่ะ เขามาจุกจิกจู้จี้กับคุณมากนัก หรือไม่ตอบโจทย์คุณมากนัก คุณ รู้สึกได้ว่าคุณหนี คุณหนีเลย คุณหนีไปเลย คุณไม่เอาละ คุณทิ้งเขาออกไปเลย คุณตัดออกไปจากสารระบบชีวิต ของคุณเลยแบบนี้ แล้วเขาก็จะงงว่า เอ้า เกิดอะไรขึ้น อยู่ๆ เธอหายออกไป อยู่ๆ เธอไม่คุยกับฉัน อย่างเงี้ย บอกเขาไปตามตรงก็ได้นะคะ เนาะ เอาให้สบายใจดีกว่า นะ ต่อมาคนที่มีคู่แล้วในเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ยินดีด้วยคุณจะได้บุตร นะคะ ได้เลื่อนขั้นการความสัมพันธ์ของคุณขึ้นมา จากแฟน เป็นการแต่งงานนะ มั่นหมายนะคะ ได้บุตรเพิ่มขึ้นจากการที่มีไพ่ Empress เข้ามานะหนึ่งถ้วยเข้ามานะคะ คุณจะได้แต่งงานแต่งปุ๊บท้องปั๊บ แบบนี้นะคะ Page of Cups ด้วยนะ ก็บอกได้ว่า ชาวลัคนาราศีเมษทั้งหลายคะ ยินดีด้วยถ้าคุณอยากมีบุตรคุณจะได้บุตรในเดือนนี้จริงๆนะ หากรู้สึกว่าความสัมพันธ์มีปัญหาอยู่นะคะ ในเรื่องคนที่มีคู่นะ ให้เข้าทางแม่ยายนะคะ แล้วทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะ ก็ ไม่ว่าอย่างไรนะคะ อย่าคิดแอบมีมือที่3เป็นอันขาด เพราะเมื่อไหร่ที่คนของคุณได้รับรู้นะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะพลิกฝ่ามือไปเลย นะ ขอเตือนชาวลัคนาราศีเมษเอาไว้นะคะ เพราะเดือนนี้บอกแล้วว่าคุณจะเสน่ห์แรง คุณจะเจอคนเข้ามาหาคุณเยอะมากๆนะ ด้วยรูปร่างหน้าตาด้วยฐานะการเงินหลายๆอย่าง เขาจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณและคนในครอบครัว ร้าวฉานได้ นะ คนคนนี้ไม่จริงใจนะคะ จงรักษาคนที่ของคุณที่มีอยู่เอาไว้ให้ดีจะดีที่สุด เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่ Twin Tarot Oracle นะคะ ต้องการแนะนำอะไรชาวลัคนาราศีเมษในเดือนพฤษภาคมนี้บ้างนะ ใบแรกนะคะ The World ด้านสว่างนะคะ จงทำตัวเป็นผู้รอบรู้นะคะ ไม่ใช่ทำตัวเป็นผู้รอบรู้ ใช้ความสามารถของคุณเรื่องที่คุณได้เรียนรู้มา ทุกอย่างให้ดี ให้เปิดกว้างสร้างวงสังคม ให้ขยายกว้างนะคะ ถึงขั้นออกไป ต่างประเทศได้ยิ่งดีนะ ก็จะช่วยให้คุณ เป็นที่จับตามองนะคะ เป็นที่รัก ของทุกๆคนนั่นเองนะ ต่อมาก็คือ Emperor นะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นไพ่แทนตัวคุณด้วยนะ จงใช้อำนาจ ความสามารถของคุณ อย่างถูกต้องนะคะ นี่เป็น Emperor ด้านสว่างดังนั้นแล้วเนี่ย จงเป็นคนที่ใช้อำนาจอยู่บนทางที่ถูกต้องและยุติธรรม มีพระเดชและมีพระคุณควบคุม การกระทำของคุณให้ดีนะคะ อารมณ์ความคิดการตัดสินใจ ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจอะไร ให้อยู่บนพื้นฐานเหตุผลความถูกต้องที่ไม่เอาเปรียบใครแล้วทุกๆอย่างจะดี นะ และไปสุดท้ายนะคะ มีความเป็นผู้นำที่ถูกต้องนะคุณ Judgment ด้านมืดนะคะ คุณเก็บดาบ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เขาก็บอกได้ว่าอย่ามอบอำนาจให้ใครในทางที่ผิด นะคะ อย่ารู้สึกเศร้าเสียใจกับสิ่งที่คุณได้ทำไปแล้วมันพลาด นะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยให้ระวังนะคะ การที่จะใช้อำนาจในทางที่ผิด การที่จะพาคนไปในทางที่ไม่ถูกต้องด้วยนะ รับฟังคนอื่นเยอะๆนะคะไพ่ Judgment ด้านมืดอันนี้คือก้มหน้าก้มตาเลยนะ ไม่รับฟังใคร ไม่สนใจใคร เนี่ยเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย บางอย่างไม่สนใจก็ได้ บางอย่างไม่รับรู้ก็ได้ แต่ถ้ารับรู้ก็ อย่าเอามาทำให้ตัวเองรู้สึกท้อถอย หรือทอนกำลังใจนะคะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่า Romance Angel นะคะ ต้องการแนะนำหรือบอกอะไรชาวลัคนาราศีเมษ ประจำเดือน พฤษภาคมนี้บ้าง ไพ่ราศีเมษค่อนข้างที่จะดีเลยนะ ในเดือนนี้เพียงแต่ว่ามีไพ่5ไม้เท้านะคะ แล้วก็7ดาบมาเนาะที่ทำให้คุณจะต้องระวัง นะคะ ใบแรกนะคะ It is safe for you to love นะคะ ก็คือความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบความรัก คนรักหรือเพื่อนนะคะ บอกได้ว่าไว้ใจได้นะคะ ความรักครั้งนี้ปลอดภัย ความสัมพันธ์ครั้งนี้ปลอดภัย คุณสามารถคุยกับเขาได้อย่างดี รักษากันเอาไว้ให้ดีนะคะ ต่อมา Romantic Feeling นะคะ คุ้มค่านะคะกับการที่จะลองให้ตัวเองมีความรู้สึกที่โรแมนติก สวยงาม อ่อนโยนนะ ดูแลกันให้ดีๆนะคะ ลองดูว่าไม่เสียหายนะ เคมีตรงกันไหมนะคะ แล้วก็คนคนนี้ที่ทำให้คุณรู้สึกโรแมนติกนะคะ เป็น past life relationship นะคะ เป็นคนที่เคยเป็นคู่กันมาในอดีตนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเพื่อนคนนี้ก็อาจจะเป็นคนในอดีตที่ตามคุณมา คนรักคนนี้ก็เป็นคนในอดีตที่ตามคุณมา นั่นเอง เป็นพี่ เป็นน้อง เป็นเพื่อน คนที่คุณสามารถไว้ใจได้ คนที่คุณรู้สึกดี รู้สึกผูกพัน ทั้งๆที่คุณไม่เคยเป็นมาก่อนนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทางด้านนางฟ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ต้องการแนะนำหรือบอกอะไรชาวลัคนาราศีเมษบ้างนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือรอบๆตัวคุณนะคะ ทั้งนางฟ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลย ในเดือนพฤษภาคมนี้เรามาดูกัน ใบแรกนะคะ Kindness นะคะ จงเป็นคนที่อ่อนโยนนะ สุภาพนะคะ ทั้งกับตัวเองและผู้อื่นนะ ใบต่อมานะคะ Look inside yourself นะคะ เจอคำตอบอะไรก็ตามนะ หรือเจอปัญหาที่ต้องการหาทางออก หาคำตอบอยู่กลับเข้าไปมองในตัวตนคุณนะ จิตใจของคุณ ความรู้สึกของคุณ และคำตอบที่คุณหาอยู่เนี่ย คุณจะได้รับมันนะ และใบสุดท้ายก็คือ follow your dream นะคะ ให้ทำตามความฝันของคุณนะ ถึงจุดเวลาที่คุณจะต้องทำตามความฝันของคุณแล้วนะคะ บางทีความฝันบางอย่างก็มาสื่ออะไรบางอย่างให้ตัวคุณด้วยนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แม่หมออ่านดวงสไตล์ตั๊กแตนในทุกๆช่องทางเอาไว้ด้วย เป็นกำลังใจให้แม่หมอผลิตคลิปดีๆ ออกมาในทุกๆอาทิตย์ในทุกๆเดือนให้ทุกๆคนได้ฟังนะ ขอให้เป็นเดือนที่ชาวลัคนาราศีเมษประสบความสำเร็จในเรื่องที่คุณตั้งใจ ผ่านพ้นอุปสรรคร้ายๆต่างๆ ได้อย่างดีและมีประสิทธิภาพมั่นคง